สวัสดีเนาะพี่น้อง มื้อนี้ยายก็สิพามาเบิ่งตลาดน้อยอีกละ อันตลาดน้อยยายก็เริ่ม เริ่มละ ก็ เออผู้ใดสนใจหยังก็มาเนาะจ้ะเนาะ ตลาดน้อยยาย ยายสิพามาเบิ่ง ก็สิมี เอ่อ มูลปู่มูลย่าเนาะเฮาสิกลับเมืองไทย เฮาก็เอาเมือนำบ่ได้ก็จักสิเฮ็ดจั่งใด แล้วก็ เฮาก็เลยคิดว่าเออ ยายก็เลยคิดว่า เอามาจำแนกออกไป เออนิดๆน้อยๆผู้ใดอัน ก็เปิดเป็นตลาดน้อยหั่นล่ะวะตลาดน้อยในบ้านเนาะ หมู่พวกเพื่อนฝูงสนใจ ชิ้นใดอันใดก็มาจังซี้เนาะจ้ะ ยายก็สิติดเอ่อติดป้ายไว้ ติดป้ายไว้แต่ละอันแต่ละอันราคาเท่าใดโน่นนี่นั่นเนาะ สิได้บอกให้กันรู้ เพราะว่าเฮาเอาเมือบ่ได้เด้เฮ็ดจั่งใด แต่บางอย่างก็สิเอาเมืออยู่ดอกหวา บางอย่างก็สิเอาเมืออยู่อันใดมันนั่นแพ็คลงเครื่องได้เนาะ ยายก็สิเอาเมือ อันใดมันนั่นแพ็คลงเครื่องบ่ได้ มันก็จำเป็นก็สิได้จำแนกออกไป มีแต่คริสตัลเด้จ้านี่ คริสตัล ของผู้เฒ่าเนาะเพิ่นเก็บไว้ แต่หลายปี เอายายเข้าบ่ได้ เฮามาเว้ากันบัดนี้เฮาเฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิได้กลับไทย ของพวกนี้สิเอาไปจั่งใดเนาะจ้ะเนาะยายกูดชาแนล เอ่อว่าสิพาตะเคียนเอาเถ้ากระดูกตะเคียนกลับไทยนั่น เฮาเฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิได้กลับอืม คันเฮาบ่เอ่อชำแหละ เอ่อของพวกนี้ออกไป อันนี้สิมีแบบอย่างละเป็นโหลโหลเครื่องโหลเด้อจ้ะแต่ว่ามาตั้งได้แค่นี้เนาะ กะ ไผอยู่ในละแวกเอ่อถิ่นนเรศยะตะบอยนี่สนใจก็แวะเวียนมานะจ้ะเนาะ เปิดนี่ล่ะเปิดตลาดอยู่นี่ล่ะ ทักโคกสกอตันนี่ล่ะ ตัวไผสนใจอันใดก็ได้ ถ้าสั่นเฮาก็สิบ่ได้เมือเนาะเฮาเอาเมือนำบ่ได้เฮ็ดจั่งใด อืม ก็ยายก็สิพยายามหั่นล่ะจ้ะ พยายามว่า เออ แนวของมันหลายเนาะ อันนี้แก้วก็สิมีเป็นคู่ๆเด้อจ้ะ เป็นคู่ๆสวยบ่ค่อยได้บ่ได้ใช้เลยล่ะจ้ะนี่สิอยู่แต่ในตู้ตลอดเนาะ อันซุ่มใส่ก็ใส่นะซุ่มซุ่มนี้บ่ค่อยได้ใส่นะจ๊ะบ่ได้ใส่พุ่นละบ่ว่าเป็นอันใด อีหลีก็บ่ใส่เนาะของเพิ่นเพิ่นเอาใส่ไว้ อันซุ่มเป็นอันคริสตัลทั้งนั้นกะ ยายกะสิติดป้ายเนาะจ้ะเนาะผู้ใดสนใจกะ แวะเวียนมาตัวเฮ็ดจั่งใด เฮากะจำเป็นเด้ถ้าสั่นเฮาก็บ่ได้เมือเนาะจ้ะเนาะ ยายก็ได้ยายก็จำเป็น เออจักสิว่าจั่งใดดอก นี่ล่ะใครสนใจอันใดก็แวะเวียนมาหมู่พวกเพื่อนฝูงเฮาแถวนี้ล่ะวะ อืมโอเค